ไอ้พรทิพย์ก็เอา M16 ตัดตั้นเนี่ยสวนมา
โอ้ ครับ
สวนปาดมาเข้าหน้าผากหรืออะไร ตายเลยสิ้นชื่อเล็กนกในเลย นะครับ
ด้วยความที่ไม่รู้ใช่ไหมว่าพี่พรทิพย์เขาก็มี อาวุธมาด้วย
มันรู้หรือไม่รู้เราก็ไม่รู้นะเราไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์
ครับ
แต่ว่ายิงก่อนเลยไอ้พรทิพย์เดินมาก็เพราะเขารู้ว่าไอ้พรทิพย์จะต้องเดินผ่านลัดมาทางนี้อยู่แล้ว
ครับ
หรือพรทิพย์มันจะมายิงไอ้เล็กด้วยก็ไม่รู้มาเราก็ไม่รู้เหตุการณ์ตรงนั้น
โอ้โหไม่รู้ครับครับ
แต่ผมก็เข้าไปที่นาพันสามนะฮะเข้าไปที่นาพันสามก็มาดูโอ้ไอ้เล็กตายซะแล้ว
หลังจากนั้นยังไงต่อครับ
ปี37ไอ้เล็กนกในตายก่อนปี35มั้งประมาณ 35มั้ง
ครับ เสียปี35
ครับปี37ผมย้ายมาเป็นสารวัตรสืบจังหวัดเพชรบุรี ก็จะเข้าไปคลุกกับพวกกลุ่มมือปืน ต่างๆเนี่ยนะฮะ
ครับ
เสร็จแล้วเนี่ย ไอ้พรทิพย์เนี่ยก็หนีไปอยู่ภาคใต้
ครับ